ที่สุดของรถ SUV ที่เปิดตัวมาใหม่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้แพมพามาดูเป็น MG VS ค่ะลูกค้าที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เลยล่าสุดนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นระบบ HEV ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจเป็นรถ ระบบ HEV นะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวแพมพามาดูรายละเอียดรีวิวกันรอบคัน กระจังหน้าที่ออกแบบมาแบบใหม่ค่ะ ลูกค้ารับรองว่าคันนี้นะขับบนท้องถนนตอนนี้นะคะลูกค้าดูมีสะดุดตากันอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าด้วยความที่เป็นตัวรถระบบไฮบริดนะคะ ก็จะมีเส้นสีฟ้า คาดยาวด้านหน้ากระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ แปลกตาดูใหม่มากๆนะคะสำหรับช่องลมนะก็จะยางมาในส่วนของตัวขีดเส้นสีฟ้าเรียงกันเป็นชั้นแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะให้มาเป็นไฟตา Full LED แบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองข้าง สำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าจัดทรงลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยค่ะล้อแม็กให้มาเป็นล้อแม็กขอบ 18 ยางเป็นยางปี 2023 นะคะ ตอนนี้ทางร้านเราซื้อรถกับทางร้านเราไป รับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่อย่างแน่นอน กระจกมองข้างสีดำค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ ปรับออโต้ได้แบบนี้เลยนะคะ กุญแจให้มาเป็นกุญแจตัว Smart Keyless นะคะ สามารถล็อกจากตัวกุญแจด้านนอกได้เลยนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ ปรับออโต้ทั้ง 4 บานนะคะ มีระบบล็อกออโต้แบบนี้เลยนะคะ ภายในก็จะดูหรูหรานะคะ luxury มากๆนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ลูกค้าตัวเบาะให้มาเป็นเบาะหนังสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ สีดำตัดกับสีครีมนะคะ ลูกค้ารอบคันนะคะ ในส่วนของเบาะคนขับค่ะ ลูกค้าสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ เลือกความสูงนะคะเลื่อนปรับระดับได้เลยนะคะ หน้าจอดิจิตอลค่ะ ลูกค้าขนาด 12.3 นิ้วตัวนี้ดูใหม่แล้วก็ดูหรูหราพรีเมียมมากๆนะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถ ระบบ HEV คันนี้มากๆนะคะ พวงมาลัยก็รองรับนะคะ ทุกความสะดวกสบายนะคะ ลูกค้าเพราะว่ามีปุ่มเป็นตัว และที่สำคัญค่ะ ลูกค้าคันนี้นะคะ หน้าจอสัมผัสให้มาถึงขนาด 12.3 นิ้วเลยนะคะ รองรับในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay นะคะ หรือระบบนำทางนะคะ คันนี้ถือว่าออกแบบมาใหม่ แล้วก็พร้อมครบครันต่อการใช้งานมากๆนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้ก็สามารถปรับในส่วนของระดับความเร็วพัดลมได้ด้วยนะคะ ระดับความแรงก็สามารถปรับบนหน้าจอได้เลยนะคะ เมื่อเรากด เลือกเป็นแผนที่กับหน้าจอก็สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะคะแอร์ปรับออโต้เย็นฉ่ำอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้มีที่ชาร์จ wireless มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และที่สำคัญค่ะลูกค้าดูที่หัวเกียร์คันนี้นิดหนึ่งนะคะลูกค้าเขาออกแบบมาเป็นคล้ายๆกับตัวเกียร์ของตัวรถ Volvo เลยนะคะเบรกมือปรับไฟฟ้าค่ะลูกค้ามีทุกปุ่มนะคะไม่ว่าปรับเปลี่ยนโหมดได้คันนี้ปรับระดับโหมดได้ถึง3โหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Eco Normal หรือ Sport นะคะสามารถเลือกปรับโหมดในการขับขี่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยนะว่าฟังก์ชันเขาครบแล้วก็จัดเต็มมากๆสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าสามารถเปิดในส่วนของตัว Sunroof ได้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ เน้นใช้รถไปทำในส่วนของตัวคอนเทนต์ด้วยหรือขับแล้วดูหรูหราพรีเมียมด้วยแนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะลูกค้าสวยมากๆคอนโซลด้านหน้านะคะลูกค้าก็ยังคงในส่วนของตัวโทนสีดำนะคะข้างๆก็จะมีในส่วนของแถบสีฟ้ามาตัดด้วยซึ่งแสดงในส่วนของเป็นตัวระบบ HEV นะคะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารค่ะลูกค้ากว้างขวางมากๆเช่นกันนะคะตัวเบาะอย่างที่บอกนะคันนี้เบาะให้มาเป็นเบาะผ้าหนังนะคะดำสลับกับครีมทั้งคันแบบนี้เลยนะคะแอร์หลังมีให้มาให้เราเรียบร้อยนะคะ ไฟหลังนะคะให้มาเป็นไฟ LED ค่ะลูกค้ามาพร้อมกับโลโก้ MG VS แบบนี้เลยสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าระบบนะมีระบบ iSmart มาให้เราเรียบร้อยเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะอย่างที่บอกเวลาถอยหลังนะคะลูกค้าคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันเวลาเราใส่ปุ่มถอยหลังหรือว่าเกียร์ถอยหลังก็จะโชว์ขึ้นบนหน้าจอเลยนะคะกล้อง360องศากันเลยทีเดียวนะคะ ประตูเปิดไฟฟ้าค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะรองรับในส่วนของการเก็บของเก็บสัมภาระได้อีกนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเราขับคันนี้สะดวกสบายอย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องมีคนมาปิดให้ด้วยนะคะปิดเองกดปิดเองได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะต้องขออนุญาตแจ้งก่อนไม่ว่าจะขับในเมืองนะคะหรือขับออกนอกเมืองอัตราการกินน้ำมันสำหรับคันนี้นะคะอยู่ที่ 15.8 กิโลลิตรเท่านั้นถือว่าประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจแล้วก็เล็งเป็นคันนี้อยู่นะคะ MG VH ระบบ HEV นะคะ ต้องแจ้งก่อนเลยว่าคันนี้ออกใหม่ป้ายแดงค่ะลูกค้าราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 900,000 วันนี้นะคะราคาเหลือแค่ลดไปเลยเกือบ 50% นะคะสำหรับวันนี้ราคาเหลือแค่ 619,000 บาทลูกค้าได้เป็นรถปี 2023 เลยเลขไมล์แค่ 7,000 โลเท่านั้นรับประกันเลยนะคะไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่อย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือ 2 สภาพป้ายแดงนะคะกับคันนี้เลยผ่อนเริ่มต้นที่10,000 เดียวเท่านั้นติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ 2899320 หรือสามารถทักบ้านเขียวเข้ามาดูรูป หรือสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จะเป็นแอด53ตัว และก็ B1 ตัวนะคะ